สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านวราภรณ์ไฮเทค จะมานำเสนอตัวจับสูงต่ำตัวใหม่ล่าสุดของเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ นะคะ โค้ดจำง่ายๆค่ะ สั่นสั้นๆ แทงหน้าต่ำ สั่นยาว แทงหน้าสูงค่ะ เราจะรีวิวจานไม่อุดก่อนนะคะ ส่วนลูกเล่นได้ทุกลูกนะคะ มาเริ่มเปิดแรกกันเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นสองครั้ง ให้แทงหน้าต่ำนะคะ ชมเลยค่ะ สอง สอง สาม ถูกนะคะ ต่ำค่ะ เปิดที่สองกันเลยค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งนะคะ ให้แทงหน้าสูงค่ะ ชมกันเลยค่ะ ห้า ห้า สาม สูงนะคะ ถูกค่ะ ชมเปิดที่สามกันเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นสองครั้งนะคะ ให้แทงหน้าต่ำค่ะ ชมกันเลยค่ะ เอียวเอียวห้า ต่ำนะคะ ถูกค่ะ แม่นนะคะ ตัวนี้อะไหล่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ชมเปิดต่อไปเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นสองครั้ง แทงหน้าต่ำนะคะ ชมกันเลยค่ะ สามเอี่ยวห้า ต่ำนะคะ ถูกต้องนะคะ ชมเปิดต่อไปเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นสองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมเลยค่ะ สาม ห้า เอี่ยว ต่ำนะคะ ถูกค่ะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนแล้วนะคะ กันเสียงคนพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เสียงดังๆก็เล่นได้นะคะ ระยะได้ประมาณ ห้า เมตรค่ะ ทีนี้เรามาลองจานอุดหนาลูกเล็กทางอีสานกันบ้างนะคะ ลูกเล็กจานอุดหนาทางอีสานค่ะ เริ่มเปิดแรกกันเลยค่ะ เครื่องสั่นสั้นสองครั้งให้เล่นต่ำนะคะ ชมกันเลยค่ะ สอง สาม สี่ ต่ำนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปกันเลยค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งให้เล่นสูงนะคะ มาชมกันค่ะ ห้า ห้า สาม สูงนะคะ ถูกค่ะ หน้าลายก็เล่นได้นะคะ หน้าลายยิ่งดีค่ะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งเล่นสูงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ห้า หก สาม สูงนะคะ ถูกค่ะ เปิดที่สี่ค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งเล่นสูงนะคะ ชมกันเลยค่ะ หกห้าห้า สูงนะคะ ระยะจานอีสานได้ประมาณสองเมตรนะคะ เปิดต่อไปค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งเล่นสูงค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ห้าสี่สาม สูงนะคะ ถูกค่ะ เปิดต่อไปกันค่ะ เครื่องสั่นยาวหนึ่งครั้งเล่นสูงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ หกสามสาม สูงนะคะ ถูกค่ะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ สินค้าเรารับประกันหนึ่งปีค่ะ เสียหายซ่อมฟรี ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ